ตอนนี้เรื่องนี้
มันอันเดียวกันนะฮะ
ไม่ค่ะคนละเรื่องค่ะ
ไม่อันเดียวกันครับอันคนละ
มันเป็นเรื่องของกกต
หยุดค่ะฟัง
เรื่องหยุด
คุณเรื่องนี้ค่ะแป๊บนึง
หยุดคุณนั่นแหละหยุด
เรียนเชิญ
เดี๋ยวหยุด เจ้าพนักงานกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ
แสนแจ้งความ
แล้วคุณมีสิทธิ์แล้วมาบอกให้ผมหยุด
ก็หยุดไงคะมันคนละ
โอเค
ผมชี้แจง
เรื่องอันนี้เราพูดเรื่องนี้อยู่ไม่ได้พูดเรื่อง ที่คุณไปขอหน่วยมันคนละเรื่อง
ตอนนี้คือเชิญให้ท่านมาให้ถ้อยคำก่อนนะ
เรื่องอะไรคะเราคุยเรื่อง
อันนั้น
เอาทีละคน
โซเชียลค่ะ
ใช่ค่ะ
เรื่องโซเชียลผมยินดีแต่คุณพูดสองคนมาฟังไม่ทัน
โอ๊ยอ่ะตอบก่อนค่ะ
คุณไม่ใช่เจ้านายประชาชนทำตัวให้มัน เหมาะสมหน่อย
เราทำตัวตามถูกต้องค่ะแต่คุณพูดจาไม่สุภาพอะค่ะเมื่อกี้คุณเสียงดังใส่ไง
อย่ามาสั่งอย่ามาสั่งหยุด
ทำไมคุณต้องเสียง
คะ
แล้วพวกคุณเงียบกันเหรอ
ดัง
ก็เมื่อกี้คุณเสียงดังเราก็ต้องดังตามคุณไงคะ
ก็ดังต่อดังต่อดังไงฮะ
ก็คุณดังก่อนไงคะ
คุณเอาอะไรวัดผมดังก่อน
แล้วคุณเอาอะไรว่าพวกเราดังล่ะคะ
แล้วจบก็คือต่างคนต่างดัง
ค่ะ ถูกค่ะก็จบ
คนซื้อเสียงแม่งทั่วประเทศจับไม่ได้สักคน
ค่ะคนละเรื่อง
มันคนละเรื่องครับตอนนี้เรื่องนี้
มันอันเดียวกันนะฮะ
ไม่ค่ะคนละเรื่องค่ะ
ไม่อันเดียวกันครับอันคนละ
มันเป็นเรื่องของกกต
หยุดค่ะฟัง
เรื่องหยุด
คุณเรื่องนี้ค่ะแป๊บนึง
หยุดคุณนั่นแหละหยุด
เรียนเชิญ
เดี๋ยวหยุด เจ้าพนักงานกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ
แสนแจ้งความ
แล้วคุณมีสิทธิ์แล้วมาบอกให้ผมหยุด
ก็หยุดไงคะมันคนละ
โอเค
ผมชี้แจง
เรื่องอันนี้เราพูดเรื่องนี้อยู่ไม่ได้พูดเรื่อง